ดีใจอะ จนแอบไห้กันนี่
บ่ ให้ดิ
เลย
อืมดีใจจนให้ เอามาแล้วพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาก็อยู่กับทางหนวดอีกแล้วพี่น้องเนาะ ยามช่วงค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเดี๋ยวยามมาแรงอีกแล้วเนาะ ก็ได้มา หาน้องพันเพิ่นอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าลุงหนวดก็ได้ซื้อไม้ ซื้อโต๊ะให้มอบให้ทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จำนวนสามสิบ ที่จริงมันสามสิบสี่เซนแต่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันหักมันเตะกันหนึ่งมันขาดมันเตะมันหักแล้วลุงหนวดก็เลยตีตีกลับมาเซนหนึ่งเนาะ อ่าก็เลยถ้าว่ามีงบมาอีก เขาก็ได้สั่งเพิ่นๆนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยให้ทั้งตีกลับไปก่อนเนาะป้าไว้ก็ ใส่บ่ได้คือเก่าเนาะ ก็เลยตีให้เพิ่นขึ้นไป ครับพอจังไดก็ยังสิได้ชื่อไม้น้ำผ่านเพิ่นอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่า สิอ่าต่อไปก็สิเป็นชื่อหยังคำว่าบ่เพิ่นยังถ้ามีงบเข้ามาก็เป็น ชื่อแป้นเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเป็นแป้นเป็นไม้อ่า สี่เป็ดเนาะพี่น้องยังหลายอย่างอยู่เนาะเป็นบงกอกบงกบพี่น้องเว้ย อ่า หาคนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุชูคนที่เป็นทางพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศทางหน่วยก็ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุชูคนเนาะรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับทางหนวดเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ฮะเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องกะเรื่องไม่เรื่องตอบ อ่าน้องพันเนาะลุงหนวดก็ซื้อมาแล้วจำนวนหนึ่ง กะ พอถามว่าพอบ่มันกะยังบ่พอเนาะพี่น้องลุงหนวดก็ซื้อ ตามที่งบทางลุงหนวดมี เนาะพี่น้องอ่าเพราะว่าลุงหนวดก็มี จำนวนสิบล้านเนาะลุงหนวดก็ซื้อ ครบจำนวนสามสิบอ่าจำนวนสิบล้านนะพี่น้องเนาะ กะถามว่าเฮือน อ่าประมาณขนาดคือตัวเฮือนนี่ หกคูณเจ็ดพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าแรกๆนะลุงหนวดจะเอาหาคูณหกอันหาคูณเจ็ดแต่ที่นี่นะมัน ไม่หาเม็ด อ่า อันนั้นมันบ่มีเนาะก็เลยเปลี่ยนเอาเป็น หกคูณเจ็ดเอาบาดนี้พี่น้องเนาะจะว่าหาคูณเจ็ด หาคูณเจ็ดคือเบิ่งอย่างหนึงกับเปเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นหาหกคูณเจ็ดแทนเนาะ อ่าถามว่าไม่นี่ยังขาดอย่างแน่พี่น้องตอนนี้ ถามว่า ตอนนี้นั้น ไม่จำนวนที่ลุงหนวดซื้อมานี่ มีไม่อ่า ตรงพี่น้อง เนาะไม่ตรง ตรงกับปูแป้นนี่ แล้วก็ไม่สียัว แต่ก็คือค้างเนาะ ลุงหนวดมีอยู่ตอนนี้เนาะ และว่าแต่ที่นี่แหละไม่อัน ขาวเนาะหรือว่าไม้อัน คือเอิ้นไม้เปอย่างทุกอย่างเนี่ยหนวดกับบัวเข้าใจแล้วตัวนะหนวดเคยเอิ้นได้ไม้ขาวเนาะอืม ตอนนั้นนะ ถ้าว่าเป็นไม้ยาวเลยพี่น้องเนาะไม้ยาวแบบในระดับนะ ก็จะอยู่ระหว่าง ถ้าว่าไม้ยาวประมาณจักแปดเมตรหรือว่าเจ็ดเมตรปลาย ก็จะอยู่ประมาณ สิบปลายเซน มาสิบสี่เซนนะอะไรเผื่อไว้พี่น้องนะที่จริงก็อาจจะพอดพุ่นดอกแต่ว่าเผื่อไว้ เนาะมันก็ต้องมีใช้อย่างอื่นหลายด้วยแหละเนาะ ถามว่าได้ไม้จำนวนอีกสิบสาม สิบสี่เซนนี่นี่ ถือว่า พร้อมยกย่อได้เลยพี่น้องเลยถือว่าขึ้นโค้งห่างได้เลยถ้าว่าเสามีเสามาพร้อมมี มีเงินค่าสร้างกันอย่างนี้ถือว่า อ่าพร้อมยกย่อได้สบายเลยพี่น้องเลยถ้าว่าได้ไม้อีก อ่า สิบสาม สิบสี่ตัวตามที่ลุงหนวดว่าเลยเนาะแต่ว่าไม่ความยาวเลยพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นไม้ต่อนี่ก็ ก็ใช้ลายอยู่พี่น้องเนาะประมาณเก้าปลายตัว ถ้าว่าเป็นไม้สั้นไม้ต่อเนาะ ก็ตกอยู่ประมาณเก้าตัวเลยพี่น้องเว้ยจากจะยกเป็นโครงห้างได้แต่ตอนนี้นั้น ถ้าว่า เพราะว่าลุงหนวดได้ตรงมานี่ก็พอแล้วเนาะ ไม่ชิญัวชิญัวก็พอแล้วสิบเซนพี่น้องเว้ยคือคางก็สิบสองเซนเนาะ ขาดแต่ไม่เปหรือว่าไม่อัน ข่าวคือตามที่หนวดบอกเนาะถ้าว่า ไม่ยาวได้ระดับตามที่ อันนั้นเลยนี่มันก็จะตกอยู่ อ่า ว่าง่ายเอาสิบสี่เซนไปอะไร คือได้จำนวนนี้นั้นยกขึ้นเป็นโค้งห้างได้สบายเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่าถ้าว่าเป็นไม้ต่อกับประมาณซาปลายเซนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไม้อันนี้เนาะ กับไม้ หนาสิบก็ได้หนาแปดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นไม้ยาวเนาะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งน้องเพิ่นเนาะจักแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะถาม ว่าความดีใจของน้องของน้องเพิ่นก่อน เอาพูดเนาะล้างถ้วยล้างจานบาน ต่อ วานนี้ออกแล้วพี่น้องเลย โอ้ เอาบานมาทางนี้
โดยสบายดีลุง
เดี๋ยว เห็นยังนี่
ล้างหมอ
ล้างหม้อ อืม เบิ่งเป็นหม้อเป็นคกนี่ คือจะเป็นตำขะเบือได้เนาะ หาติดไม้ก่อนจ้ะ คือจะเป็นตำขะเบือแกงน้ำไม้เนี่ย
บ่ตำตัวแนวเฮ็ดขนมมันเด้ทางน้องหนึ่งกำลังหนึ่ง
โอ้หนึ่งขนมบ่ตอนนี้นะ
โดย
เออเออเออเดี๋ยวทางทางคุณทันหนาพี่นะฉันบ่เห็น อืมอ๋อ เฮ็ดขนมดิ
โดย
เห็นแล้วเรียบร้อย
อย่างหนึ่ง
ยังหนึ่งเฮ็ดตอนได้เว้นนี่บ่นะ
โดย ทางลุง
อืม
กลับไปหั่นเด้
อืมอืม หนึ่งลงใส่บาตร
ทางแม่ตู้ว่าสิไปใส่บาตรอยู่บ้านเถิมน้อย
เออมื้อใดน่ะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่ใส่บาตร
โดย
อืม เอาหัวไปเลย มื้อวันมื้อฮื้อติ
มื้อฮื้อก็อยู่พะลานมื้ออื่นก็อยู่บ้านเถิมน้อย
โอ้ มื้อนี่อยู่นี่ติ
โดย
อืม มื้ออยู่พะลาน บ่แม่นอยู่บ่เทิมน้อย
โดย
มื้อฮื้ออยู่พะลาน เลยเฮ็ดขนมไว้ก่อน อืม
ทางเอื้อยพรว่ามื้ออื่นก่อนจั่งเฮ็ด เลาว่ามื้อ มื้ออื่นเลยสิไปป้อนบาตร
อืม
อืม
ไปใช่ปะสิไปจะคน
บ่รู้แหละ คิดเอื้อยพรว่าสิไปนำถ้าเลา
อืม ไปหลายคนอยู่ที่
น่าจะหลายคน
ฮ่าตะคือว่าเอาไอ้นี่เนาะนี่ ฮ่าเต้าไก่ขึ้นเฮือน
ไก่คือเดือน
โอ้โหโอ้โอ้ ฮ่าไก่สิ ขึ้นเหยียบหัวกับบ้านนี่แหละ ห่อนเอ้าแห้งดีนี่ มืดมันชินมันจะบืนนะ
ทำทางแม่ตู้ทางน้อง มื้ออื่น
อืม
แบะพะนากินชิข้ามพะนะ
อืม สบายเด้ แมวกินน้ำ เฮ้ยเพิ่นหิวน้ำเพิ่นเนาะแมวกัน <laughs> มีไผก็มาหาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่มี
บ่มีไผติ
โดย
เออเดี๋ยวหันหน้าพี่บ่เห็นเด้พี่น้องบ่เห็นเด้เออ เออ บ่มีติ
โดย
บ่นึกว่า นึกว่ามีทีมงานทีมหยังเข้ามา
บ่ บ่มีไผมีแต่ทางลุงมาผู้เดียว
มีแต่ลุงมาผู้เดียว อืมพ่อเจ้าเป็นพัฒนามาเนาะ
โดย
เฮ้ย แล้วมันดีใจว่าบัดนี้ไม่เฮือนไม่ใช่
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืม
ทางน้องก็ดีใจ
อืมคิดว่าว่าสิได้ไม่มา
บ่คิดเลย
บ่คิดเลยเนาะ
โดย
อืม ใครสิคิดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เห็น กับบ่ติว่าบ่ติไผดอกเนาะ ดีใจแล้วมีผู้ใหญ่เพิ่น ได้เห็นความลำบากเนาะ
โดย
อ่าลูกกำพร้ากำพร้อยพ่อแม่ยังเบิดพี่น้องเว้ย <laughs> อ่าเนาะ ถามว่ามี ทั้งทีมงานเนาะเขามาถาม เจ้าเจ้าก็บอกเพิ่นจื้อได้อยู่บ่
เจอได้ทางลุงซื้อไม้ได้แล้วสิบล้าน
สมมติ เออแม่นสิบล้านในที่นี้เพิ่นถามว่ามีไม้หยังแน่น่ะบอก สิสิบอกเพิ่นถือเด้อตำรวจสิบอกเด้อ
ไม้เส้น
แม่นไม้เส้นแล้วก็ ไม้เจ็ดเมตร ไม้ห้าเมตร ไม้หกเมตร
ไม้เส้นไม้เจ็ดเมตรไม้ห้าเมตรไม้หกเมตร
แม่น อ่า เป็น ก็ยังขาดหลายอยู่ยัง ไม่ สี่แปดแต่ก็ไม่อัน อ่า นี่แหละบอกง่ายก็ยัง ขาด พวก ไม่อันนะไม่ไม่ไม่อันนี้ ไม่ขาว เด้อขาวไม่ขาวนี่ ยังทันมี
โดย
ขาวไม่แปรนี่แหละนี่ นะพี่น้อง ยังทันมีตัวนี้ นี่ยังบ่พอ แต่ว่า ได้ไม้ยาวเลยก็ประมาณ สิบปลายเซน
โดย
ที่สามสิบสี่เซน ถ้าไม้สั่นก็เช้าปลาย ถ้าไม้สั่นเขาได้เขาต้องได้ต่อ
ติดแหงเนาะ
ฮะ
มันติดแหง
อันไหน
นั่นไง
กูด
แช่ไว้ แล้วก็
เอ้าล่างแรกที่ไปแช่ป่ะตัวนี้
บอ
บอกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าใส่ชั้นล่างแล้วชั้นล่างแล้วจะไปแช่ตื้มอีก เออมื่อนี้หนึ่งเข้าแล้วบ่เนี่ย จะว่าบ่ได้หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้ว
หนึ่งเรียบร้อย
โดย
อืม
ทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดขนมแล้วก็ ทางน้องก็นึ่งเอาไว้
ฮะ
ทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดขนมเลยทางน้องนึ่งเอาไว้
อืม ทาง น้องพรเพิ่นเฮ็ดขนมติ
โดย
เก่งเราก็เฮ็ดเป็นเนาะ เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่เจ้าน่ะ
ก็เฮ็ดพร้อมกันเด้
อืมเฮ็ดนำกัน
โดย
อืม อายุซะ เฮ็ดเป็นอยู่ เมื่อกี้นี่เขามาถามซื้อแบ่บ่กี้นี่
โดย แต่ทางพ่อตู้ว่ากำลังซื้อ ไม้เราว่าขายบ่ได้
เออ <laughs> พวกพ่อค้ามาหาถามซื้อแบ่พี่น้องเว้ย <laughs> เขากันเราหาซื้อแบ่เนาะ
โดย
หลายเลยพี่น้องหลายคนเลยกินนี่ค่ะ มันสามสี่คนไปจัก รถสามคัน พวกพ่อค้าเพิ่นยังหาซื้อบ่ได้เนาะ
โดย อันนี้ก็ไปซื้อแบง
อือ อ้าวไก่ไปนี่
ไก่ทางพอตู้
ไก่ประตูบ่นี่
โดย
ไก่เล็กโตนี่
อืม
เออ
สองสองสามโตสี่โตนี่
สองสามโตสี่โต
โดย ก็ผิดกันกับไก่นี่แหละ
ฮะ
ผิดกันกับไก่คู่มือนี่ตื่นแต่เช้ามันก็ตื่น ตื่นแล้วก็แซวตาแล้ว
ฮะ
ไก่
มันเป็นยัง
ผิดกัน
ไก่ผิดกัน
ก้อยนี่ผิดกันกับไก่มันเวลาก้อยเฮ็ดกินมันวน
ยามมื้อเช้าบ่
โดย
เห็นเจ้าเฮ็ดกินยามมื้อเช้าแล้วไก่มันขึ้นมาเชาะ
โดย
อ๋อไก่ขึ้นเฮือนนี่เนี่ยเนาะ
ก็ตื่นคือว่ามันหูอ่ะ
บ่
มันลุกนึ่งเข่าก็ตั้งเท้าลงเนี่ยมัน เบิ่งเลาะตามหลังแซวแซวอยู่
ยามมื้อเช้านะ
โดย
คู่มือบ่
โดย ตื่นแต่สี่โมงมันก็ตื่น
ตื่นแต่สี่โมงไปก็ตื่นน้ำอีก
โดย
ไก่ไว้นอนคอกบ่จัก
ถ้าได้ยินเสียงเฮาแล้วก็ เสียงมาและห้องขึ้น
ไก่ไว้นอนคอกไว้นั่นแหละ เนาะ
โดย
จะได้ไป
จะ อันนั้นเด้ ขนม
ได้แล้วบ่
โดย
เอาลงซะ เออกด โอ้ใช่อันนี้บ่หนึ่งอ่ะ
โดย
ใช่เบิ่งฮะ เฮ้ยคือบ่เห็น เออ หนึ่งเตือนนะบ่นี่
กินนี่
หนึ่งกินนี่
โดย
เผยชุกบ่ง่ายเนาะ ทั้งเตยแล้วเผยชุก
บ่มีมะพร้าวมันบ่ค่อยแซ่บปานใด
เอ้า ผมบ่ได้ใส่ผ้าไว้
โดยใส่ถั่วเหลือง
โอ้โหใส่ถั่วเหลืองครับสิเป็นหยัง
เฮ็ดขนมกบนี่แซ่บ
หือ
ขนมกบเฮ็ดใส่แป้งนี่แซ่บ
ขนมแป้งบ่นี่
โดย
แป้งอันนั้นนะแป้งแป้งยังบ่ได้นะ
แป้งเขาเคยเฮ็ดขนมไข่อันเด้
แป้งแป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดแป้งสาลีรู้บ่ได้นะ
แป้งแป้งข้าวเหนียว
สาลีแป้งข้าวเหนียว
โดย
เฮ็ดจักจักมุกหรือจักห่อ
ลายห่อ
หลายห่อ
โดย นั่งอยู่นี่ก็ได้
เออ เฮ้ยพี่ไปนั่งคอนไม้พี่ก็ได้นี่ นั่นนี่พี่น้องเว้ย
ทางลุงนั่งอยู่นี่ก็ได้
ฮะ เฮ็ดไร
นั่งอยู่นี่
อืม ไม่ เป็นไม้ย่างอย่างไม้งามไม้อย่างดีเด้อ
โดย
เนาะ
โดย
งามขนาดใหม่พี่น้องเอ้ย ข้าเขาสิหาซื้อหาสั่งตาม ในตามเพิ่นพวกอันเลื่อยขายนั้น มันนานได้พี่น้องเว้ย มันเป็นหน้าผล
โดย โดย ก็ยาก
มันเป็นหน้าผลนะเพื่อเพิ่นสิหา ได้มันบ่ได้ง่ายเด้พี่น้องเฮิงเลยบ่ได้คืออัน เขาสั่งในห้านเพิ่นห้านเพิ่นยังว่า
แต่มันแพง
เพิ่นมาจากโครงเลื่อยไปเลย ถ้าว่าไปสั่งในบ้านนี่ เพื่อมันสิได้นี่บ่ได้ง่าย พยายามใดยิ่งหน้าฝนขึ้นได้นี่นี่ยิ่งอึด ถนนหนทางเพื่อเขาสิไปหามาได้ หากราคามันก็สิถือกันพี่น้องเว้ยแต่มันหายาก
โดย ทางลุงกินขนมก่อนก็ได้
ฮะ ขนมใช่
ขนม
โอ้นมมกนะ
โดย
โอ้ยคือจะหาชิ้นหนึ่งเลยมาเลย
กันหนึ่งแล้วได้สองหวด
หนึ่งสองหัวผู้
โดยทางน้องหนึ่ง
ป้าตัว
ไปไปกินขนมมา
โอ้เอามาพี่ก็ได้ มันผมอยู่
แดดดิ
ฮะแดดหน้าตู้เนี่ยมันห่มไม่ได้เนี่ย เออ
เอาจ้ะ
อ้าวพี่น้องเลย ขนมมุก โอ้
ชมมันมาเป็นหมอก
<laughs> ให้เป็นคนห่อเนี่ย
เอ้ยพร
โอ้โหแตกเบิดพวกนี้พี่น้อง
ใบมันอ่อนแต่ก็มันเป็นแบบนี้ถ้าพอดีงามอะเฮ็ดได้
ใบกล้วย บ่ทันเหี่ยวแล้วมาห่อ
โดย
แล้วมันแตก แม่นบ่ เนื่องจากว่าใบกล้วยเพิ่นสิตัดมาตากแดดให้มันเหี่ยวแล้วค่อยมาห่อ มันจังสิบ่แตก
มันเหี่ยวอันนี้เราตากแดดแล้วมันเหี่ยว แห้งแล้วก็มันเป็นแบบนี้ ทางลุงกิน
กินก่อนจะกินก่อนเพราะว่าลุง ว่าเวลากินเนี่ยมันสิ เสียงหย่ำมันสิอันรบกวนไหม
โดย แต่ละปีฮะทางแม่ตู้แบบเรายังหนุ่มเราไปพะลานอันนี้เราเฒ่าแล้ว
อืม แล้วเท่าเลยติ
โดย
อยู่
กูน่ะบ่ติดเด้อ
ฮะ
มันติดใบบ่ได้ใช้น้ำมัน
ติดใบ
โดย
เอา เอาฟอกดึงจะสิดึง บ่เพิ่นบ่ได้บ่ได้อันเอามันพืชมาลูบกันเนาะ
ลืมแล้วบางโตใส่บางโตบ่ใส่
<laughs> บางห่อก็ใส่บางห่อก็บ่ได้ใส่ <laughs> เห็นลืมว่าซั่นติเฮ็ดเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
อืมใครอยู่อันแซ่บใส่น้ำตาลหลายบ่
หลายและทางเอื้อยพร
ใช้น้ำตาลน้ำตาลยังน้ำตาลตาลก้อนบ่
น้ำตาลมันเป็นก้อน
น้ำตาลอ้อยนะ
โดย
อืมส่วนใหญ่เพิ่นจะเอาให้น้ำตาลนั้นอ้อยเฮ็ดจังแซ่บห่อน้อยห่อใหญ่เนาะ
โดย
<laughs> จะคนห่อนี่
เอื้อยพรคำและเอื้อยลาพร
แล้วก็เจ้า
โดย
อืมผมเพิ่นยังเฮ็ดแตกเบิดติ <laughs> คักดีเนาะเพื่อพอเจ้าคำได้มาเนาะ
โดย
เพิ่นมาเพิ่นสิตื่นได้เห็นใหม่เนาะ
ตื่นแล้วทางน้องก็ดีใจ
<laughs>
จนแอบไห้กันนี่
บ่ให้ดิ
โดย
อืมดีใจจนให้ดีใจอันเห็นใหม่ที่ภูมิใจหลายเนาะ
โดยทางน้องบ่คิดว่าสิได้เรือนนะ
อืมครับแต่มันก็ยังบ่ได้พอหรอกยังหลายอยู่เนาะ
ยังหลายก็ไคแหน่
อย่างน้อยก็ถือว่าเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นเห็นไม้เส้นไม้หยังมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าใจ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่ว่าอยากสุดอยากซอยน้องเพิ่นสมทบไปเดือนเฮ็ดซานอ่าเอาบุญเอาศีลอนุโมทนามกันเด้อเนาะความสมทบเข้ามาได้พี่น้องเนาะถ้าว่าอยากสุดอยากซอยน้องเพิ่นเฮ็ดเทือนเพิ่นให้แล้วก็สมทบเข้ามาทางลุงหนวดก็ได้ทางทีมงานคนใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าอ่าอยากเฮ็ดให้น้องเพิ่นว่าซั่นซะให้มันให้น้องมันมีหม้องพักอาศัยเนาะซอยกันคนละเล็กคนละหน่อยพี่น้องคนละบ่ได้บักแบนมาว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะกันแล้วแต่น้ำใจศรัทธาผู้สิจะซอยเนาะพี่น้องจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ใจดีก็ดีเป็นทั้ง
โดย
เอฟ ซี ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ละเท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปเนาะอ่าก็บ่ได้บักแบนว่าโอ้ต้องหลายพี่น้องก็โฮมกันแบบเดียวกับซื้อไม้นี่พี่น้องเว้ยเนาะก็ซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยมาโฮมกันไว้ให้มันก็สิพอเองมันพี่น้องเว้ยถ้าว่าเฮาถ้างบมา พอเทื่อเดียวซื้อนั่นมันก็คือสิยากอยู่พี่น้องเนาะก็คือสิหึงมีแต่ว่า งบมาส่ำใดเฮาก็ซื้อส่ำที่งบมี คอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าที่ว่า ถ้ามาบาทเดียวนี่มันก็สิหึงเด้พี่น้องพู้นแหละ หึงย้อนหยังงบประมาณนี่แหละมันก็ เฉพาะซื้อไม้ซื่อๆนี่ก็ไล่ตีตื้นไปเลยพี่น้อง สามสี่สิบ ล้านนะตอนนี้หาสิแค่เริ่มต้นแค่สิบล้าน เนาะ
โดย
ก็ ทั้ง บาวลีเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้อัน สั่งเสาพี่น้องเว้ยเนาะ ทางบาวลีเพิ่นก็สั่งเสาก็ยังก็คือทางน้องพัดมันบอกเลยประมาณ เบิดเดือนนี้บ่
โดย
อืม เบิดเดือนนี้เพิ่นสิมาส่งบ่หรือว่าเพิ่นหาให้
เพิ่นว่าสิหาให้ถ้าเบิดเดือน
เบิดเดือนนี้เพิ่นหาให้
โดย
อืม หากแต่ว่าไม้จำนวนที่ลุงหนวดสั่งมานี่ เกือบอยากเกือบอยากพอเป็นโครงห้างได้แหละพี่น้องเว้ย ก็ยังเหลือบ่หลายดอกเอาเฉพาะโครงห้าง เฉพาะเป็นโครงห้างที่แบบว่ายกขึ้นแบบเป็นโครงห้างโครงห้างได้นะก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ เซนนะหรือว่าสิบปลายเซน นี่เป็นโครงห้างได้เลยได้นี่นะไม่เฉพาะไม้นี่นี่
โดย
มันไม่ได้หน่อยเด้ พี่น้องเฮ้ย เพราะว่า แล้วกันเยอะ พวกบุงกบ ค่าสร้าง แผ่นพาเซล่าแผ่นอลูซิ่ง โอ้ยยังหลาย อืม
โดย
สำหรับเพื่อนเจ้านะ อันนี้อาจจะเริ่มต้นสิได้นี่นะ
โดย
<laughs> แต่กะ เฉพาะตัวเฮือนนี่ก็ยังบ่ยังบ่หลายหรอกพี่น้องแต่ว่าเฉพาะตัวเฮือนที่ว่าจะยกขึ้นเป็นโครงห้างดีก็ยัง ยังบ่หลาย ถ้าว่าไม่ยาวเลยก็ประมาณสิบปลายเซนคือนุ่งหนวดว่าเนี่ย สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่เซน ถ้าไม่สั่นต่อกับประมาณสักปลายเซน ก็ยก
โดย
ย่อขึ้นเป็นโครงห้างได้เลยถ้าว่ามีเสามา
แบเอ่ยผล
เนาะ เนาะก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นนะพี่น้องจนได้ว่าแอบให้เนาะ ดีใจ จนรักให้ผู้เดียวดิ
โดย
อืม
ทางน้องบ่คิดเลยว่าสิเมื่อแล้วว่าสิได้มีคนมาซื้อเสาให้เรือน
อืม
ทางน้องก็ตอนอยู่เวียงก็คิดอยู่ว่าสิเมืออยู่บ่แบบใจนี่แบบมีคนเอิ้นว่าเมือน่ะ ว่าสิบืนอยู่ต่อก็คือว่าใจแรงอยากเมือนะ
อืม อยากอยู่ต่อแฮงอยากมาติ
โดยแบบ คือมีคนเอิ้นว่าเมือ
อืม อืมอืมอืมเนาะก็ มาแล้วก็ทีนี้ แดดบาดนี่ ฮะฉะนั้นพี่น้องกาลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อเนาะพี่น้องกาแสดงความยินดีกับน้องเพิ่นเนาะ ถ้า
โดยก็ขอบใจทั้งลุงเด้อที่มาสดใส ลานก็ขอให้ลุงไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ลุงได้ร่ำได้รวย
โดย
ขอให้ขึ้นยงๆบ่ให้ลงจักเทื่อเด้อลุงเอ้ย
โดยสาธุเนาะค่ะ
ที่ทาง น้องก็ได้
มีแต่สู้ๆเด้อ
โดย
เนาะ อ่าค่ะ ลุงหนวดก็สิคอยเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
เออช่วยเต็มที่กันนะลุงหนวดกันนะเนาะก็แต่ลุงหนวดก็ ก็คือว่าอะไรลุงหนวดก็สิช่วยเงินเขาออกเงินออกคำลุงหนวดก็บ่มีคือกัน
โดย
เนาะก็มีแต่ว่าลุงหนวดก็ช่วยได้แต่ ถ่ายทำ ลงไปให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้พิจารณาเนาะว่าเพิ่นให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมว่า
โดย
อ่าความสงสารเจ้าเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเนาะ ว่าเพิ่นอยากสุดอยากซอยบ่เท่านั้นลุงหนวดสิซอยได้ เนาะ อ่ากะเรื่องที่ซอยเงินซอยคำหนวดก็บ่มีกันหนวดหาเช้ากินค่ำอยู่เฮือนหลังเดียวน้อยกันกับเก่านั่นแหละ เนาะ
โดย
เออก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณา เนาะ อ่าถ้าว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเกิดความสงสารอยากสดอยากซอย เจ้าให้แล้วทั่วบุรีให้มีบ่องสดบ่องเศร้าก็อนุโมทนาน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าเนาะ หากเราสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็จะขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อเนาะลุงหนวดกับน้องพันธุ์ก็สิได้ลำลาเลยเนาะทั้ง อ่าป้าลุงเลยเนาะอ่าโดย
โดยสบายดี
โดยโดย นะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลำลาเนาะพี่น้องเนาะก็ มีแต่ ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกขู่จุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาโลยตลอดนะเบิ่งโดยประคามโฆษณาถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดอยากจุดอยากซอยอยาก อนุโมทนาอาบุญศีลน้ำกันกะสมทบกันมาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะจำนวนไม้ก็ยังขาดหลายเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่พออยู่ เนาะก็ถือว่านี่หาสิเริ่มต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ หาสิได้ไม้อยู่สามสิบปลายเส้นพี่น้องเอ้ย เนาะ จะเริ่มต้นจาก ศูนย์ถือว่านับหนึ่งก็ว่าได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้แล้วหมอมาแล้ว อืม เดี๋ยว นะหากะอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายรวยเฮงปังเบิดสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี